ครับผม
โอ้จอดนี่บ่
ตอนนี้แหละครับ
จอดนี่ติ
แม่นแล้ว ตอนนี้แหละแม่
ยูทูบเบอร์ช่วยกันถ่าย
นี่นะ
แอดมินเหรอ
โอ้
นี่คือแอดมินส่วนตัวนะเนี่ย เอาเหนียว
แอดมินหยัง
แอดมินพี่เปาไงเนี่ย
อ๋อ แอดมินส่วนตัวอยู่ เจ้าของช่องนะ ของก็มีบ่ถ่ายจักเทื่อ
พี่เปียว
เกือบไฟ
ที่ไหน
จะมาเอาเกือบเป็นบ่
เฮียลงมา นั่น เฮียว่ะ วิ่งไปถามตัวน้ำมันออกมาไป วิ่งไปออกมาไป เอาเก็บไปถ่ายเนี่ยจะได้
เอาแม่ แม่จะล้างหน้าไหมนี่ บ่ล้างมันบ่ไปแน่นี่เลยเนาะ
ใช้เกือบอะไรไปก่อน
เดินเข้าไปเชื่อไหม เดินเข้า
โอเซ่
เอาอีเธอก่อน
ล่าสุดเกือบแล่นลงรถ
บ่แม่นดอก
อ๋อ เจ้านั่นแหละ
เบิ่งหน้าเบิ่งหลัง
คาดว่าน่าจะตกลงรถอยู่หลังรถบัส เดี๋ยวเราจะไปดูสินค้า มันคล้ายๆตลาดโรงเกลือเนาะ
เออ
จอดรถท้ายรถบัส
ท้ายรถบัสอ่ะ ท้ายรถบัสไม่
ฝั่งอันเนี้ย ฝั่งอับ ฝั่งธาตุ
นี่เดี๋ยวฝั่งธาตุอะ
สกอร์
เกือบสกอร์ เกือบสกอร์
ข้างหนึ่ง
สกอร์สีฟ้า สกอร์สีฟ้า
ข้างเดียว มีข้างเดียว อยู่ตรงที่เขาไปทางธาตุอะ ที่เขาไปอาบน้ำ
เดี๋ยว
เกิดอะไรกับน้องฟิล์ม
เกิดอะไรขึ้น น้องฟิล์มจ่มหาอะไร
ตอนแรกรองเท้าเจ๊แคทตก
ถ่ายไป
ดูอะไรกับน้องฟิล์มก็คือ
ยังไปล็อก
เกิดอะไรขึ้นกับฟิล์มนราธิป ทำไมถึงด่าแรงใส่พี่เปียว
เห็นไหม
น้องฟิล์มงอนพี่เปียวอย่างแรง
เออ น้องฟิล์มงอนพี่เปียวอย่างแรง
ตรงกลวย ตรงอะไร ไม่ ตรงหลังรถบัสแหม หลังรถบัสฝั่งข้ามแหม
ฝั่งธาตุอะ ฝั่งธาตุ
ถนนน่ะ เดี๋ยว
เพราะมันจะมีอันทางเขาไปในป่าหรือไง มันมีทางเขาไปในป่าเป็นซองไหม
ทางทางเอียน
ป่าหยัง ป่าไผ่อยู่บ่
มองที่เจ้ายางมาอาบน้ำเนี่ย
มองธาตุมาเลยอะ มองธาตุเลย
เห็นฝั่งของน้ำบ่ แล้วมันสิประมาณ
คือถ่ายรถบัส
อ่ะฟิล์ม
ถ่ายรถบัสแหม ถ่ายรถอีกฝั่งหนึ่งได้บ่ ฝั่งข้างกลวยเด้ กลวยน่ะ มันไกลแล้ว
เดี๋ยว
ไอ้ไปเอาเงินก่อน
มือข่อยเตรียมอยู่ไอ้ ใส่ถุงเขียว
นี่ใส่ไว้
ตรงนั้นแหละ มันมี
เดี๋ยวกดเอาเงินก่อน เอาไหม กดไหม ครับ เอาเงินก่อนนะครับ พ่อแม่พี่น้องครับ ไปครับผม
พูดมันย้อนเขาไปอีกข้างหลังพูนน่ะ อ๋อมึงกล้วยมึงกล้วยกล้วยพูนน่ะกล้วยไกลๆพูนน่ะ
มองกล้วยพูดต้องเดินไปอีก เออ
เออ เฮียมองหันละเพราะ
มองมันจะมันเฮียหน่อยไงรีบไปไว้
คิดว่า
มันเฮียบ่หัน
เห็นเสือบ่
เออ
เห็นบ่
วุ่นไปหมดเลยเกิดอะไรขึ้นนี่
ฮะ
เออเดี๋ยวเลี้ยงข้าวตอนเย็นน่ะ
เดี๋ยวเลี้ยงผู้ชาย
วาย
กิงเดียวค่ะ เออนั่นแหละเก็บไว้มันแน่
เก็บไปนะ
ใครผิดเนี่ย
พี่เปียว
เว้ ยขอโทษนะ
บ่เบิ่งหน้าเบิ่งหลัง
เออ
<laughs> แล้วมัน
เจ้าล่ะบ่เบิ่งซ้ายเบิ่งขวา
พี่เปาก็จมให้เราเนาะ
เออ
แล้วพี่เปาก็จมแล้วก็ล้นมันนี่
บอกมันเอาลงไปเปิดกล้วยให้ไงกล้วยเขาละ
เออ
เปิดรถ
โอเค
เปิดอะไรนะแม่
เปิดกลวยเปิดป้าย
โอเคโอเคขอบ
เอา
เมื่อไหร่จะไปเดินเนี่ย
เปิดกล้วยเหรอ
เมื่อไหร่จะไปเดินเนี่ย
เออ
กูบ่เคยมาดิ
มาไป
ไปเดา
ฟังนี่ฟังนี่ ไปก่อนแล้ว
ต้องมาตลาดยังก่อนเนี่ยปัดไว้พี่กรณ์บอกว่าแมน รถ
ห้องสิพาไม่ใช่เปียวไปส่งเขมร
พาปรากฏไปส่งพากดไปส่ง
ฝุ่นตลาดฝุ่นกองจอมนี่ฝุ่นคล้ายๆตลาดโรงเกลือนะ
บ่ตกฟังฝุ่นเป็นตลาดสด
แต่ว่า เขาจะมีอะไรเขาต้องมีคนแซวเราแน่เลยเพราะเราสวย
บ่
ฮะ
ใช่แล้ว พอนั่งก็กดข้างทางสองคน นี่ครับบรรยากาศตลาดนะครับ ได้
บ่ได้
ไปยาง
เขาจะมาให้
ไปซ้อเดินสิซ้ออ่ะ
อ๋อกูก็จะมาสอน
อุ้ยกล้วยนี้น้องพิมพ์ชอบกินกล้วยนี้นะนี่
กล้วย
อืม
กล้วยไข่
มาตลาดช่องจอมตอนเช้าน่าจะเป็นพวกอาหาร
หอมห่วยจังเลย
อาหารสดอ่ะของกินอย่างเงี้ย
อาหารสด
ใช่
เลยรถดีเรียกเขา
เฮ้ยแม่ถามเขาเจ้าก็ได้ตัวว่ามันอยู่แถวไหน มันอยู่ฝั่งไหน
ถามอย่าง ถามอะไร
เป่าได้ไหมนี่
ก็ถามว่าแบบว่าเออหมองขาย หมองเพิ่นขาย แบบว่า
ตลาดขายทรง
เออตลาดขายส่งไหนอยู่ไสทางไหน
แม่หันพวกตลาดขายของบอกพวก ของใส่อ่ะทางไหน พวกเสื้อผ้าพวก ผ้าเสื้อผ้าผ้าห่มอย่างพวกนี้ทางไหนครับ อยู่ฝั่งนู้นเหรอครับ
แต่ว่าอยู่ฝั่งเดียวกันแม่นบ่ครับนี่
ฟังนึงไม่จะฟังหุ่น
ไม่เขาขายไปข้างหลังไงเขาบอกว่าเขาขายอยู่โซนหลัง อันนี้เป็นตลาดของกินมาครับ
บ่
มา
ซื้ออะไรล่ะน้องหาอะไรเหรอ
ฮะ
ผ้าห่ม
พวกหนุ่มหาผ้าห่มหาเสื้อกันหนาวไปขาย
เชียวนะครับผมตอนนี้เราก็มา
อยู่ท่าคุณมันบ่ค่ะ ท่าคุณบ่ค่ะ จ้ะ มันคล้ายๆตลาดโรงเกลือมันบ่
ฮะตรงไป1 กิโลบ่แม่
เอากะขี่รถไปตัวยะสงงูปะนั่น แต่เราซื้อหมูปิ้งกินก่อนได้ไหม
ช่องจอมนะครับ
อ่ะยังเกาะ
เอ๋ของจอม อะไร
ก่อนอื่นเราต้องอีทนี่ก่อนนะครับ
คนเขมรเลยนี่
ไม่ใช่โย เขามีอะไร
ว้าย
เขามี พูดไทยชัดขนาดนี้จะมาหามาเป็นเขมรได้ยังไงนี่ วันนี้เรามาเยี่ยมบ้านเกิดนะครับบ้านเกิด เป็นเขมรหนึ่งวันนะครับวันนี้
ยังเกาะ
เอ๊ะเป็นเขมรหนึ่งวัน
<laughs> พาฟิล์มมาส่งบ้านนะครับ
ใช่ครับ อะไรนะนี่เขาจอดตรงนั้นจะมาเดินมา
บัวเขาเจ้าคิดซื้อหมูปิ้ง เขาก็ขวมทางไปมึงจะข้ามไปอีกแค่ยังไง เราจอดซื้อไม่เอากินได้นั่น สิไปพุ่นนั่นพี่เปาเรามาแล้วสิอัน ขับรถไป
ไม่ย่างไปก่อนก็ได้
เขาย่างไปก่อนวะ
ถ่ายคลิปนี่
เออก็ย่างไปก่อนก็ได้สินะ ไม่ยากเลย
โอ้โห เดี๋ยวกันฉีดด้วย
นะครับผม อันนี้คือ EP 1นะครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับพ่อแม่พี่น้องครับผม
คือเร็วเร็วเถอะ
ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยแล้วกันนะครับให้กับช่องผู้ทองระเบิดเราเชี่ยวนะครับผม แอดให้พ่อแม่พี่น้องนะครับผม มา สวัสดีครับ
ต่อชิปแล้วใช่ไหมนี่